น้องเล่นกับน้ำว้า น้ำว้าก็เขี้ยวเอี้ยง โอ้ย บังหน้าแม่ บังหน้าแม่อีหล่ะ นอนตื่นแล้วเขี้ยวเอี้ยงซะแหละ โอ้ นอนตื่นแล้วเขี้ยวเอี้ยง <laughs> ความสุขของคนเลี้ยงควาย นอนเล่นกับน้ำว้าเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ นอนเล่นทุกวันทุกวัน เอาความน่ารักของน้องน้ำว้ามาฝาก น้ำว้าเขาเป็นควายขี้อ้อน อ้อนแม่ตลอด ถ้าแม่มาเล่นด้วยอ่ะ เขาจะชอบให้แม่มาเล่นด้วย ถ้าแม่มาเล่นด้วย เขาก็ชอบเล่นด้วย น้ำว้าขี้อ้อน หนูนอนตื่นขึ้นแล้วค่ะ นอนตื่นแล้ว นอนซื่อแล้ว บัดนี้เขี้ยวเอียง เห็นแม่มาถ่ายกันผัว เก๊กท่าให้แม่ถ่ายตัว เห็นกล้องบ่ได้ มักหลายออกกล้องเนี่ย เก๊กท่าออกกล้องแล้ว <laughs> น้ำว้าเก๊กท่าออกกล้องแล้ว สาวน้อยแม่ ดาราน้อยแม่ มักแท้เด้ ได้ออกกล้อง เก๊กท่าสิงตาน้อยเบิ่งกล้องพุ้นเด้ นี่คือน้องน้ำว้า วันที่ 19 ก็ครบ 3 เดือนค่ะ ใกล้สิ 3 เดือนแล้วเนี่ย เขาอ่ะ เขาควาย 2 เดือนกว่า ใกล้ 3 เดือน วันที่ 19 หนูเกิดวันที่ 19 ก็ครบ 3 เดือน ควายน้อยขี้อ้อน เห็นกล้องนี่มักเซิงแล้ว เก๊กท่าใส่กล้องสิงตาเบิ่งพุ้นเด้ คันเฮาพาถ่ายนี่ดีหลาย มักหลาย มักออกกล้อง น้ำว้าเป็นดารากล้องน้อยแล้ว เอาความน่ารักมาฝากค่ะ แต่ละวันเราก็จะหยอกกันอย่างนี้ทุกวันทุกวัน